ขายหมี่เหลืองครับขายหมี่เหลืองนะครับ
ขายผักกาดขาวค่ะขายผักกาดขาว
คาร่า นี่ทำไมผมไปขายของที่ไหนเนี่ย คุณก็ตามผมมาขายทุกที่เลยเนี่ย ไปไหนก็เจอแต่คุณ
เอ้าทำไมล่ะ ที่ดินตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ของคุณสักหน่อยอีกอย่างคุณขายหมี่เหลืองฉันขายผักกาดขาวเราสองคนก็ไม่ได้ขายเหมือนกันสักหน่อยแล้ว คุณมีปัญหาอะไรไม่ทราบ
ผมไม่สนอะยังไงแล้วเนี่ยคุณก็จะมาขายของตรงนี้ไม่ได้มันขัดหูขัดตาผมอะ
คุณจะมาโทษฉันไม่ได้นะถ้าฉันขัดหูขัดตาแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคุณก็ย้ายไปขายที่อื่นสิ
โถ่ยนี่แกแกได้เจอดีแน่
พ่อค้า หมี่เหลืองของพ่อค้าเนี่ยขายยังไงเหรอคะ
ผมขายมัดละยี่สิบบาทครับ คุณลองซื้อไปกินดูสิกรอบๆเคี้ยวเพลินนะ
กรอบๆเหรอช่วงนี้ฉันรู้สึกปวดฟันอะแล้วพ่อค้ามีผักกาดขาวขายไหม
โธ่คุณคุณเนี่ยก็เห็นแล้วว่าผมขายอะไรคุณยังจะมีหน้ามาถามผมอีกเหรอว่าร้านผมเนี่ยมีผักกาดขาวไหม
คุณคะคุณมาซื้อร้านฉันสิร้านฉันมีผักกาดขาวขายนะ
งั้นฉันไปซื้อร้านเขาดีกว่า แม่ค้า ผักกาดขาวขายยังไงเหรอคะ
ฉันขายหัวละสิบบาทจ้ะ
งั้นฉันเอาสองหัว
ได้เลย นี่จ้ะ ยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ ปัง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 
มันหลอกถามราคาผมแน่เลย ปวดฟันงั้นเหรอข้ออ้างนั่นแหละ
วันนี้ร้านฉันนี่ปังจริงๆเลยขายดีดีไม่ทันไรก็มีคนมาซื้อละ
คาร่า คุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
แล้วจะทำไม มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็คนเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าของฉันแกมาแย่งลูกค้าของฉันแบบนี้ได้ไง
ช่วยไม่ได้อ่ะก็ร้านคุณไม่มีผักกาดขาวขายเขาก็เลยมาซื้อผักกาดขาวจากร้านฉัน โทษฉันไม่ได้นะ
พอแล้วผมว่าขี้เกียจพูดมากกับคุณจริงๆเลย คุณน่ะจะไปไหนก็ไปเลยนะ ไม่ใช่สิ
อะไรของเขาวะ โอ๊ย รวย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 
พ่อค้าครับ หมี่เหลืองของคุณนี่ขายยังไงเหรอครับ
มัดละยี่สิบบาทครับ หมี่เหลืองอันเนี้ยบ้านผมเนี่ยเป็นคนทำเองเลยนะครับไม่ใส่สารกันบูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โห หมี่เหลืองของคุณเนี่ยดูไม่เลวเลยนะครับ แล้วรสชาติมันเป็นยังไงบ้างเหรอครับอร่อยไหม
อร่อยสิ อร่อยสิครับ เดี๋ยวคุณดูนี่นะเดี๋ยวผมกินให้คุณดู หืม ยิ่งเคี้ยวยิ่งเพลินหอมหวานจริงๆเลย
งั้นผมเอามัดหนึ่งครับ นี่ครับเงิน เออ พ่อค้าครับ หมี่เหลืองอันนี้ทำยังไงถึงจะอร่อยเหรอครับ
ไม่ว่าคุณจะเอาไปผัด หรือว่าเอาไปต้ม มันก็อร่อยเหมือนกันครับ หรือถ้าคุณเนี่ยจะเอาไปผัดกับผักกาดขาว ก็อร่อยเหมือนกันนะ จะเอาไปผัดกับผักกาดขาว ก็อร่อยเหมือนกันนะอร่อยเหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกันนะ
อ๋อ เออแล้วร้านคุณอะมีผักกาดขาวขายหรือเปล่าครับ
คุณคะคุณ ร้านฉันมีผักกาดขาวขายค่ะ มาซื้อร้านฉันดีกว่าไหม
งั้นผมไปซื้อร้านเขานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคำแนะนำ
โถ่เว้ย
ผมเอาสองหัวครับ
ได้เลยค่ะ ยี่สิบบาท นี่ค่ะ ยี่สิบบาท ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยกินกับผักอื่นไม่ได้หรือไงวะทำไมต้องกินกับผักกาดขาวด้วยเนี่ยโถ่เว้ย
โถคุณเคน วันนี้ดูท่าคุณจะขายไม่ค่อยดีเลยเนาะ
ก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละผมเอาหมี่เหลืองมาขาย คุณเนี่ยเอาผักกาดขาวมาขายคุณทำแบบนี้เนี่ย คุณขัดขาผมแล้วนะ
ทำไมล่ะฉันก็ต้องศึกษาเรียนรู้บ้างสิว่าคนอื่นเขาชอบกินอะไรกัน
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมเอาทั้งหมี่เหลืองแล้วก็ผักกาดขาวมาขายเนี่ย คุณไม่เอาไข่มาขายเลยหรือไง
โอ้ นี่ ที่คุณเคนพูดเนี่ยไอเดียดีมากเลยนะ
พี่สุดหล่อคะ ขอซื้อหมี่เหลืองหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ มัดละยี่สิบบาทเอากี่มัดดีครับ
เอาสามมัดค่ะ
<laughs> นี่ครับหกสิบบาท
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คนสวยจ๊ะ ซื้อผักกาดขาวร้านฉันไหมจ๊ะ
เฮ้ย เอ่อผักกาดขาวเนี่ย เอาไปทำยังไงถึงจะอร่อยเหรอคะ แม่ค้าช่วยแนะนำหน่อยสิ
ก็ไปผัดกับหมี่เหลืองไงลูกค้าซื้อหมี่เหลืองมาลองไปผัดด้วยกันสิอร่อยมากเลยนะ
งั้นโอเคเลยค่ะ ฉันเอาสองหัวค่ะ หมดนี่เลย
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะยี่สิบบาท
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ ขายดีจริงๆเลยแป๊บแป๊บขายหมดขายหมด
ยังจะมาพูดอีกรอบหน้าเนี่ยคุณอย่ามาขายตรงนี้อีกนะ
โถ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 คุณเคนอย่าโมโหสิคะอารมณ์เสียบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราหน้าแก่ไวนะคะแล้วก็ถ้าหน้าแก่เนี่ยหมดหล่อเลยนะ ค่อยๆขายนะคะฉันไปก่อนละ บาย
ขายหมี่เหลืองครับ วันนี้เนี่ย ผมเอาทั้งหมี่เหลืองแล้วก็ผักกาดขาวไม่ขาย จะคอยดูแล้วกันว่ามันจะเอาอะไรมาขายแข่งกับผม
คุณเคนวันนี้ทำไมดูหล่อแล้วก็ดูอารมณ์ดีจังเลยนะคะมีเรื่องดีๆอะไรหรือเปล่า
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิครับปกติแล้วเนี่ยผมก็อารมณ์ดีแบบนี้ทุกวันแหละ เออ วันนี้เนี่ยผมเอาทั้งหมี่เหลืองแล้วก็ผักกาดขาวมาขายนะคุณกลับบ้านไปเถอะกลับไปสิ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะวันนี้ฉันไม่ได้เอาผักกาดขาวมาขายอะ
ไข่เหรอ
ก็ใช่ไงไข่ ไข่ผัดกับหมี่เหลืองเนี่ยรสชาติก็ไม่เลวเลยนะคุณจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อวานอ่ะคุณเสนอไอเดียอะไรให้ฉัน
เฮ้ย อืม กลับบ้านนี่มั้ง เฮ้ย
ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ไข่ไก่สดๆเลยนะคะ